สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าสิบหน่วยบนเนาะค่ะสิบ ร้อยสิบหน่วยบนแนวทางของแอดยื่นเนาะค่ะหลักสิบ สี่ ห้า หก เจ็ดหลักหน่วย ศูนย์ สาม เจ็ด สอง สี่ เก้าเนาะค่ะหลักร้อยอยู่ที่แปดกับเก้าเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ยื่นหรือว่าแอดยื่นนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแอดหน้าแอดเจเน็ตเนาะค่ะแล้วก็แนวทางของอ่าเลขดับเอาเพิ่นเอามาจับมาโทมกันเพิ่นบอกว่าแนวทางสองตัวล่างพี่น้องจ้าหาเก้ากับเจ็ดเก้ากันหนึ่งเก้านำพะนะพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ไผมักก็ค่อยจวดจาดเด้อพี่น้องขาเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพัชมนว่าซั่นเพิ่นให้มาเลขเด่นนะคะมาเบิ่งเนาะพี่น้องแต้มสองว่าซั่นพี่น้องคะสามตัวบนอยู่ที่หนึ่งแปดสามนะคะแล้วก็อ่าแปดสามสามแปดเนาะข้างเทิงมีซ้ำนี่แล้วว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะ มากระจวดจาดฟาดบึมได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเลขดับว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เลขดับเพิ่นบอกว่าดับล่างเก้าว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าดับล่างเก้าเนาะสำหรับแนวทางเลขดับ อินทรเทวนครนะคะพี่น้องเนาะ อภิจารณาตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องคะเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเทพชัยให้โชคว่าซั่นพี่น้องคะเทพชัยให้โชคบอกว่าเด่นอ่าชนอยู่ที่ห้าว่าซั่นเพิ่นบอกว่าน่าจะเป็นหลักร้อยบ่พี่น้องเพิ่นบอกว่าห้าเก้าหนึ่งแขนแขนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นตัวนั้นเด้อพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อเทพชัยให้โชคคือกันน่าจะเป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งนะคะ เพิ่นบอกว่าห้าเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์และเจ็ดเก้าศูนย์เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าขนมไทยสูตรสองเน้นบนล่างว่าซั่นงวดที่แล้วห้าเก้ากับหนึ่งงวดนี้มามาหนึ่งเนาะออกหาหนึ่งงวดนี้ห้า หาตัวเดียวนะคะแนวทางล่างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าหวยชุมแพนะคะพี่น้องค่ะหวยชุมแพเนาะเพิ่นบอกว่า เลขเด่นเพิ่นสี่หกแปด หกสี่แปดเนาะจ้าสองตัวอยู่ที่หกแปด สี่แปดและห้าแปดรองสี่เก้า ห้าเก้าและหกเก้านะคะสำหรับแนวทางหวยชุมแพเนาะมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายเล่นะคะพี่น้องคะยายเล่บอกว่าเลขเด่นงวดนี้ยายเล่บอกว่าเด่นอยู่ที่สามเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก เจ็ดสี่ หนึ่งเก้า ห้าเก้า หนึ่งสองนะคะแล้วก็เอ่อ สามเก้าเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางหวยยายแหล่นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าใบส้มนะคะใบส้มในตำนานของยายแหล่นะคะสามตัวแคปหน้าจอได้เลยนะคะแคปหน้าจอได้เลยยายไพ่บริอ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฟาดแขนแขนแอดหน้าวาสันฟาดบนตัวเดียวเก้าเก้าอีหยังพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าอัศวินนะคะอัศวินเลขของตีเลขเนาะเพิ่นบอกว่า เอ่อตีหน่อยว่ามันตีเลขเนาะค่ะเจ็ดกับเก้ามาโตวาสันพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าบนนอนมานะคะตีหน่อยบอกว่าศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ดนะคะสำหรับแนวทางบนนอนมาเด่นบนได้ทุกหลักเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าอ่ามาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก่าเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกกุมภามีอยู่หลายสูตรเนาะพี่น้องแคปหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าสูตรนี้ว่าสั้นไทยลางว่าสั้นงวดที่แล้ว เขาหาหนึ่งน้องงวดนี้สามศูนย์ สี่ศูนย์และห้าศูนย์นะคะพี่น้องคะ มักออกตรงกระล่องเบิงเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าบ่ปักหลักว่าสั่นของไอ้หนวดเนาะพี่หนวดใจดีว่าสั่นงวดที่แล้วเขาเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสองห้าเจ็ดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแนวทางเทิงลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสองห้าเจ็ดหนึ่ง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอลาเดนนะคะเอลาเดนบอกว่าเลขเด่นมาได้บนรางงวดที่แล้ว เอ่อ แปดเก้าศูนย์มาศูนย์บนเนาะจ้าพี่น้องกายงวดนี้หนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเนาะจ้า ศูนย์หนึ่งสองมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างสิบล่างแอดนำพูเนาะสามห้าสี่หกเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่า ปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอนะคะพี่น้องเด่นสองกับสามนะคะเด่นหกกับแปดโอ้ยเด่นเจ็ดกับแปดเนาะถ้าเบิ้ลกับสองสองสามสามเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะคะแล้วก็เป็นเลขตารางมีสามสี่สองแปดหกเก้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดก็ว่าน้ำเพิ่นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดสำรวยว่าสันเด่นลางสามแปด เก้าแปด ห้าแปดนะคะ แสดงว่ามักแปดลางเนาะ มาครบลางว่าสันแนวทางของแอดกลมเนาะค่ะ อ่าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าว่าสันพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตามหลอกเนาะค่ะ เด่นศูนย์ลางนะคะ อ่าแปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ อ่าศูนย์เก้าและศูนย์ศูนย์นะคะพี่น้องตามหลอก ต่อไปเลยจ้า อาจารย์นอตตี้บอกว่างวันนี้ฟันแปดว่าสั่นแปดสอง แปดเจ็ดนะอ่าแปดสอง เจ็ดสอง แปดห้า เด่นแปดเจ็ด เจ็ดแปดนะคะแปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดห้าแนวทางของอาจารย์นอตตี้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของเน้นแก้วนะคะ พี่น้องคะเน้นแก้วบอกว่าเลขเด่นสุขสันต์วันวาเลนไทน์ว่าสั่นพี่น้องคะเลขเด่นงวดนี้หนึ่งกับสองนะคะหนึ่งกับสองชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับสองตัวล่างเน้นตรงนะคะ พี่น้องคะพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดไพเมืองไล่ว่าสั่นเพิ่นเอามาจับเนาะค่ะอ่า บนว่าสั่นเลขเด่นนะคะเพิ่นให้มานะจ้ะ จับมีสองตัวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เด้อเพิ่นเอามาจับมัดสองตัวได้นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเป็นเรื่องเรื่องราวมีสองตัวนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบลางเลขขีดว่าสั่นพี่น้องสามห้าเจ็ดนะคะสามห้าเจ็ดเป็นเลขคี่ข้างล่างเรื่องงวดนี้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอ่ามาเบิ่งค่ะเป็นแนวทาง ตำไทยสิบบนนะคะ พี่น้องงวดที่แล้วให้ศูนย์มาเจ็ดศูนย์เนาะเอามาศูนย์ศูนย์นะคะงวดนี้หกกับแปด หลักสิบเฉพาะหลักสิบเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของอีสานใต้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดสิบเก้างวดที่แล้วเด่นสี่ผิดเด้อว่าสันเพิ่นว่างวดนี้เด่นหนึ่งนะคะหนึ่งมาบนว่าสันแอดสิบเก้าว่าไผมักแนวทางของแอดสิบเก้าก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นวิ่งล่างว่าสั่นงวดที่แล้ววิ่งหนึ่งมาห้าหนึ่งงวดนี้วิ่งสามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอ่าปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายด้วยแนวทาง เลขของแอสตางเลขว่าเป็นตาลงทุนลางว่าสั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วเอาอยู่เนาะค่ะเนาะอ่าเอาอยู่เนาะค่ะ ไม่มีห้าหนึ่งเนาะเลขออกหาหนึ่งงวดนี้มีศูนย์ห้าสามสี่เจ็ดหกหกสามสี่เจ็ดสองหนึ่งแปดเก้า เก้าสองห้าศูนย์และหนึ่งแปดอันนี้คือเลขบเป็นตาลงทุนลางนะคะสำหรับแนวทางของแอดสตางเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า